มาแล้วจ้า มาแล้วนี่วันนี้ค่ะ วันนี้นะคะจัดไปนะคะสีกระปุกเนาะ อันนี้คือแบบว่ามันใหญ่จนล้นฝาค่ะ ก็เลยโอ้เปิดฝาไว้คืนนึงนะคะ ดูค่ะมันขึ้นมาค่ะพอเปิดฝา คือแบบว่า เหมือนน้องรอให้เปิดอะเออ เหมือนน้องรอให้เปิด บอกว่าเปิดเธอเปิดเธออยากลงกระถางแล้วนะคะ นี่จ้า มณเฑียรทองค่ะ นี่ค่ะ สวยแต่เด็กเลยอะ ดูน้องออกมาเลย นี่ ออกสีแล้วนะคะ ออกแดงๆแล้วนะคะดอกออกเหลืองๆแดงๆแล้วอ่ะเออ ชัดไหม นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะออกแดงๆแบบนี้เลยออกสีแล้วนะคะมณเฑียรทองนะจ๊ะ นี่ น้องแบบว่า รีบแบบว่านี้เลยดูค่ะ เปิดไว้คืนนึงค่ะดูค่ะดูความนี่ค่ะตอนแรกมันแบบว่ามัน มันเลื้อยๆหน่อยนะคะเลื้อยแบบเนี้ยเออแล้วทีนี้พอเปิดอืมสปริงขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง มณเฑียรทองจ้ะ เนี่ยโอ้ลงกระถางวันนี้นะคะอีกไม่นานนะคะก็จะได้จำหน่ายแล้วให้โตอีกหน่อยให้แข็งแรงหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ น่ารักไหมคะน่ารักไหม